ซ้อมหน่อยครับซ้อมหน่อย
ปุ๋ยรออะไรไม่รู้
ตูด
ถือท้ายปุ๋ยมาหน่อย <laughs> เล็กเล้งหรือเปล่า
สละ อินซี่ ซ้อมซ้อม ไม่เลย
บายนะคนถือท้ายให้นะ เฮ้ยหรือว่าขยะ
หรือว่าขยับวะ
ดิ้นบ้างไหม
มันไม่มันไม่สู้เลยนะ แต่ ถือว่าฉลาดเลยนะ ดันไปพันสายนี้เลย
มาดูอะไร
ไกลหน่อยไกลไกลไกล
ไปไกลอะ มาตรงนี้มีกัดเว้ยไปตรงท้ายซอยไม่ค่อยมีอะไรกัดเลยวะ เฮ้ยแต่แล้วมันกดๆอยู่อะเนาะ
น่าจะอินซีแล้ว
เฮ้ยอย่าบอกอีกซีนะ
อินซีใหญ่
เจ็ดโลสีเปล่า งานเลยนะ โอ้โห
ซับซอฟซับซอฟเดี๋ยวหลุด
มีเนืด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 ป่ะ
ไม่ไม่ไม่เล่นเลยนะ
มันกดจังวะ
กดอย่างเดียวเลย แผลแล้วแผลแล้วแผลแล้วมาแล้ววะ
เฮ้ยปลาวะ ปลาฝางอะไรมาไม่รู้น่ะ เฮ้ยปลาอะไรวะ
ปลาอะไรปลาหลัง
ไอ้หลามั้ง
ไม่หลังใจกันเลยหลัง
เออได้กับข้าววะ
แนวขาวเลย
ไอ้หลาป่ะ
หละหละ
อัดน้ำบานมาเลยนะ
หลังวิถงมัน
นางรา
ยอมจะขึ้นเลย
นะ ขอ วางใบจาก อ่ะ แหมขอเขาน่ารักไว้นะ
ไปไหนไปวะเนี่ย
โอเค ปลาสละ หากับข้าวของจริงวะฮะ
ว้าว